เราเริ่มเดินทางทริปนี้ในช่วงเดือนเมษายนที่เป็นหน้าฝน ซึ่งทำให้เกิดวลีเด็ดช่วงนั้นว่า หนาวกว่าธันวาก็เมษาแล้วแหละ ซึ่งมันก็จริงนะคะ เพราะว่าอากาศหนาวมาก เพราะแค่จะแวะกินข้าวร้านข้างทาง ก็ยังถึงกับต้องรีบหยิบเสื้อหนาวท้ายรถมาใส่ก่อนจะถึงอุทยานซะอีก ปกติบ้านเราสามคน เวลาจะไปไหนจะวางแผนนานมาก แต่แล้วแผนก่อนหน้านี้ก็ได้ล่มไปเพราะเหตุผลส่วนตัว แต่แล้วก็เกิดทริปปุบปับทัวร์เนี่ยขึ้นมา เมื่อคืนก่อนนี่เองก่อนเราจะออกเดินทาง ทำให้ของที่เตรียมขาดไปบ้างจึงจำเป็นต้องแวะซื้อ
ลงไปซื้อของเซเว่นและฝนตกอีกครั้งบวกด้วยลมแรง สภาพผมก็คือเละเทะแล้ว เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อ
ส่วนสาเหตุที่ทำไมเราถึงเลือกที่นี่ ก็เพราะว่าจาก อี พี ก่อนที่เราได้สัญญาหน้าเขื่อนแก่งกระจานเอาไว้ ว่าเราจะกลับมาอีก และเหตุผลอื่นๆที่เราตั้งใจจะมาทำงานถ่ายรูปส่ง และเหตุผลส่วนตัวที่ว่าบ้านเราอาจจะไม่ได้ออกไปไหนอีกเลยตลอดสองเดือน เพราะเราก็ใกล้สอบ final จบปีสองเข้าไปทุกที มีงานมากมายรอเราอยู่หลายๆเหตุผลรวมกัน ก็เลยเกิดทริปนี้ขึ้นมา
ได้บัตรมาแล้วสองใบ
และก็เกิดเรื่องแปลก คือเราอะดันไปจำพี่เจ้าหน้าที่คนหนึ่งได้ที่เจอบนพะเนินทุ่งเมื่อเดือนธันวาคม และเรามั่นใจมากว่าใช่คนนี้แน่นอน
ใช่เหมือนมากหนูคุ้นหน้าเขา นี่รถเราเลอะเทอะอีกแล้ว เราทำการปิดแอร์แล้วก็เปิดกระจกนะคะ ถือว่าเป็นการฟอกปอดไปด้วยในตัว แล้วก็ลดเอ่อกำลังของเครื่อง เพราะว่าเริ่มเป็นทางขึ้นเขา
จริงๆ คลิปนี้เราตั้งใจจะไม่พากย์ด้วยซ้ำ เพราะว่าเราอยากให้ได้ยินเสียงธรรมชาติมากที่สุด แต่ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าเราอะพูดในวิดีโอไม่รู้เรื่องเลย
เอาอันนี้มาสแตมป์เพราะว่าครั้งที่แล้วที่มาพะเนินทุ่งยังไม่ได้เล่นนะคะ ก็เลยไม่ได้สแตมป์กำลังจะเดินสำรวจที่กางเต็นท์นะคะ เขาบอกว่าตรงเนี้ยสามารถกางได้หมดเลย เห็นข้างหน้าไหมทุกคน เอ้ยนี่ไงที่เขาสามารถลงไปเล่นน้ำได้ ตรงนั้น ตรงนั้น เคยเห็นคนอื่นเขามาเล่นน้ำกัน แต่มันหนาว
ช่วงวันที่เราไปไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์เท่าไหร่ ตอนแรกก็ตั้งใจจะกางลานปกตินั่นแหละ เพราะมันก็ดูสงบดี จนกระทั่ง
สรุปคือเรากางวันนี้นะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่อนุโลมให้ เพราะว่าวันนี้ฝนตกด้วย แล้วก็คนกางเต็นท์น้อย ช้างอาจจะมาเยี่ยมเยือนได้ เขาก็เลยอนุญาตให้กางวันนี้ได้ แล้วเรารอเอารถขึ้นมาจอด แล้วก็เอาของลง
มีพี่เจ้าหน้าที่เล่าให้ฟังว่าเมื่อคืนมีเต็นท์เต็นท์หนึ่งนะคะ ถูกช้างเอางวงรัดไปแล้ว <laughs> เราก็เลยตัดสินใจว่าจะกางข้างบนตามคำแนะนำของพี่เจ้าหน้าที่ค่ะ
ตอนนี้เรากางเต็นท์เสร็จแล้วนะคะ เรากางในที่ร่ม เพราะว่ามีคนเล่าให้ฟังว่ามีเต็นท์หนึ่งโดนเอาช้างแบบว่าเอางวงรัดไปแล้วเมื่อคืน เราก็เลยกางในที่ร่มโดยที่ไม่ขึ้นไฟชีต เราสั่งโกโก้ที่ร้านสวัสดิการนะคะ แล้วเราก็จะลงไปนั่งเล่นข้างล่างที่ตอนแรกเราก็จะกางเต็นท์กัน ป่ะ สถานที่ปิกนิก
ไม่ใช่อะมาเมื่อกี้เหมือนเขาจะต้มอะไรเกี่ยวกับหน่อไม้ ได้มาด้วย
ขนมปิกนิกของเรานะคะ
You've been gone so long,
มีแต่เซเว่นเพราะว่าปุบปับทริปไง ก็ผ่านแต่เซเว่ น
forgotten what your face looks like,
แม่กินอะไร แม่กินอะไรโดนแน่ แม่กินโมจิ
what it feels like.
เรามีสิ่งนี้ด้วย ฟุตเค้ก โชคดีที่ซื้อมาเมื่อวานนะคะ
Your words still seared into my ears from a long-awaited too short phone call. I'll see you soon. I'll feel you too. 'Cause we're not meant to sleep alone. I'll call your name out till you phone and tell me one last time
และตอนนี้เราก็พาทุกคนมาอยู่ที่หน้าลำธารแล้ว
you're coming home.
หันไปพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม
You're coming home.
And when you left, you said you'd be
น้ำ เย็นมาก น้ำใสด้วย
happier than you or me. He's laughing like we own the bar and being asked to leave as they put out the sugar for the morning coffee.
เรา กำลังเตรียมตัวสำหรับมื้อเย็น ทั้งๆที่เพิ่งกิน <laughs> เพิ่งกินเล่นไปตอนบ่ายสามโมง
No, we're not meant to sleep alone.
ตอนนี้เป็นเวลา
I'll call your name out
สี่โมง กลัวไม่มีของกิน
till you phone and tell me one more time
มื้อเย็นของเรานะคะ คือไก่ย่างห้าดาว
you're not coming home.
ไก่ทอดน้ำปลาที่แวะซื้อหน้าเซเว่น ก่อนจะขึ้นมา
That you're not coming home. 'Cause your home seems to move every time you come near.
ดูสิการมาป่าของเรา
And right now it seems so
เผาผลาญไปทั้งหมดสองร้อยเจ็ด แคล เดินไปหกพันห้าร้อยเก้า
far from here.
สุดยอดมาก
I think I might have disappeared.
ตอนนี้อุณหภูมิยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด องศาในเต็นท์ ใช่ เป็นอุณหภูมิในเต็นท์
And then I felt
อ่ะนี่ไงมองเห็นแล้ว แต่ถ้าด้านนอกเป็น
coming whether I wanted it or not.
ยี่สิบ จุดเท่าไหร่ หก องศา
This lonely feeling,
เมื่อกี้เราไปส่องสัตว์มาแล้ว แต่ว่ายังไม่เจออะไรเลย
this lonely feeling.
เอาไว้เดี๋ยวค่อยดูความคืบหน้าตอนค่ำกว่านี้ ตอนนี้เช้าแล้วนะคะ
Fires glow, sparks flying through my heart, and I just
อืม ตากำลัง ตื่นแล้วเข้าห้องน้ำ ตอนนี้ตายังเบลออยู่เลย
wait for you. Flying top down, destination in California.
น่าจะรถ ขึ้นพะเนินทุ่งหรือเปล่า
I wanna feel the warm breeze,
ใช่ปะเวลาเนี่ยน่าจะรถขึ้นพะเนินทุ่งนะ
but I'll wait for you and see. Oh, cozy like a cup of tea. And I want you to hold me, oh.
ที่นี่แอบ สว่างเร็วเหมือนกัน เพราะว่าเข้าห้องน้ำไปแป๊บเดียวออกมาสว่างเลย <laughs>
With you I want to be
แล้วเราจะเริ่มไปเก็บของแล้วนะคะ
in coffee shops, on tire swings, and road trips to California.
เพราะว่าเรามีธุระต้องรีบลง อีกแล้ว
ต้นไม้ค่ะครับเดี๋ยวก็เข้ารีบเข้าไปเก็บข้างใน ผมเอามาวางให้หมดแล้วเนี่ย อยู่นี่
Guess that I've And playing with fire.
วัดให้ดูหน่อย
It was about time that I got burned.
ว้าว นี่คือแซนด์วิชเซเว่น
Even though I tried, I don't think that it's fair.
<laughs> ละลายสวยมาก
Oh, oh, oh. Cozy like a cup of tea, and I want you to hold me, oh. With you I want to be in coffee shops, on tire swings, and road trips to California. Cold hands, warm heart, so light up close to me so I
เมื่อคืน แบตหมดนะคะ เครื่องดับไปเลย
you were made
จะเอามาชาร์จตอนเช้า
perfectly, and we can walk down the boulevard of California.
และแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเดินทางกลับ
Cozy like a cup of tea, and I want you to hold me, oh. With you I want to be in coffee shops, on tire swings, and road trips to California.
โอเค เราเอาอันนี้ไปพักไว้
California.
และเนื่องจากสภาพอากาศที่เย็นทำให้เราต้องวอร์มรถก่อน เพราะว่าความร้อนไม่ขึ้นเลย อาจจะมีปัญหาเวลาขึ้นลงทางชันนะคะ อย่าลืมวอร์มรถกันด้วยนะทุกคน
อาชิบ เราจะเอาอันนี้ไปสแตมป์นะคะ เมื่อเช้าจะสแตมป์เอ้ยเมื่อวานจะสแตมป์ข้างบนแต่เขาบอกว่าให้สแตมป์ด้านล่าง อยากสแตมป์อันเนี้ยค่ะ ขอบคุณค่ะ มีหมามากระดิกหางให้ด้วย <laughs> หาของกินนะสิ ไปแล้ว บ๊ายบายขาวอย่าเดินตามสิ <laughs> กลับบ้านแล้ว <laughs> มันอยู่นี่
เขาแต่งให้เหรอลูก
ใช่ค่ะแต้มให้ หนูเป็นแมวนะ ทำไมหนูไปอยู่กับหมาล่ะ <laughs>